กินอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยคือสิคักเนาะโอ้ยแจวนีง่งอะไปหัวฮะไปไหมพี่ช้งอะนี่ไปไม่หิ้งเขาเอนพี่ช้งอะนี่คือกลุ่มเนาะโอ้ยมันกรุกง<ฮ>แล้วนี่บานคอยบะมี่เนี่แบบ ได้เปนตกุ้งตกุมากินดินซาลังหวานไ่มีซอกมีชันะน,น,น,นี่มาเมื่อกี้เห็นทงดำเหียวักไหมยังจับมาปมเป็นัสิ่ะน้ำพื่นตัวโุ้งกุกระไรตาแล้วสัตว์เนนั่นเขาเห็นเหียเมื่อกี้ ใคเนีย่ยสวยดีเนาะีกตัวสวยดีเอียัวองคอยได้หัว<ม>นี่ทั้งมวนนี่ทังนอนอีกนาะมีห,หัวของมีหัวนอนของนอนของแล้ตัวนี้หน่อยอ,อะไรอบนี่เนาะ ต้องมาท่างใดก่อนจะต้องกูเหสิกิน,นนะว่ามานั้นมุงวังเหรอบุ๋มดีเนาะขนมหมดแล้วเขาวาตะกี้เดี๋ยนีบุ๋มีอะเก็บมุดมาต้องใหยังเออเดี๋ยนี่มุดไปเียไปกินไม่เนาะตีเขาซอสมาขีดวัดนีดด้เลย

Băm cho nó mùi đi mùi vẫn mùi bà có vẫn ngàm lắm mà nì để kìm cùng để cơ đi mà bà khơi kìm chạy cơ Hãy subscribe cho kênh อุ้ยมันผักเลยเด้บ่เคยเห็นว่ากุ้งมันปานนี้พอได้แสงเอ้ยซนั้นน่ะอบได้มันบ่แซ่บปอกหญ้าเนาะโอ้แม่นลีสุกลายบ่แซ่บเบิได้มันเป็นญาเนาะมันสิเข้าจานนี่บ่เฮ็ดนั่นๆๆเ้านั่นเห็นบ่คักๆบ่นดานออนได้บ้านเจ้าเอิ้นจัไดกุ้งกองกอง Bạn có ơn ở xóm a xóm boot cung boot kung nãy kung nãy a xóm cạn xóm bụi đi a xóm bụi đi đâu đâu tác bay mẹ kịp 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 ัเต็มปลา,า่ังทีเต็มปากเต็มคำมยงคักเนาะ

จำเป็นระยะยัน <Ende> ม <esa normal isation> ูหยาดได้เขากิน <Labor> ก <to il fi> ินได้ลายไปในที่ได้กินลายคนเขากินจะน้อยมูซิ่ซิ่งแซมกะเปรี้ยวนะอยู่เห็นาผู้เห็ดแจ้วก็เอาช่างส่ยเดยว่ะ กันกินอยู่ไฮอยู่หน้าเนี่ยคือสิคกักเนาะโอ้โยแจ๋วนน่กะสีฮ่ฮนโตะพระที่อิม 动物之一。